เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกทุกคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตา ของเราเบาๆค่อนลูก อย่าถึงกับให้ปิดสนิท พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เรา ใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา แล้วก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กากเนเลือดลมในตัวของเรา เดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เรื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียนเรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่มันนอกเหนือจากนี้นะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างว่าง ประดุจว่า เรานั่งอยู่คนเดียวในโลก ไม่เคยมีเครื่องกังวลมาก่อน แล้วก็มาสมมุติว่า ภายใน ร่างกายของเรานั้นน่ะ ปราศจากอวัยวะ สมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายท่อแก้ว ท่อเพชรใสใส แล้วเราก็รวมใจมาหยุดนิ่งๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด รวมใจมาหยุดนิ่งๆอย่างสบายๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ โดยสมมุติว่าเราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดเล็กเท่ากับปลายเข็ม ให้เราสมมติตรงนี้ชี้กับนิ้วกลาง มาวางซ้อนกัน แล้วก็นำไปทาบ ตรงจุดตัดของเส้นด้ายทั้งสอง เหนือจุดตัดขึ้นมาสองนิ้วมือ ตรงนี้แหละ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง เราจะต้องรู้จักเอาไว้ เพราะตำแหน่งตรงนี้ เป็นตำแหน่งที่สำคัญ ที่นอกเหนือจากเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นแล้ว ก็ยังเป็นทางไป สู่อายตนะนิพพาน เป็นจุดเริ่มต้นที่จะเข้าถึง พระรัตนตรัยในตัวของเรา ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด สิ่งอื่นไม่ใช่ เราจึงจำเป็นจะต้องรู้จักเอาไว้ ว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอยู่ตรงเนี้ย เหนือจุดตัดของเส้นด้ายขึ้นมาสองนิ้วมือ ซึ่งจะเห็นได้ชัดเจนต่อเมื่อใจเนี่ย มันหยุดนิ่ง ได้ถูกส่วนแล้ว เพราะฉะนั้นในแง่ของการปฏิบัติจริงๆ เราก็ไม่ต้องไปมัวควานหา ฐานที่เจ็ด หรือกังวลจนเกินไปว่า ใจเรามาอยู่ที่ฐานที่เจ็ดแล้วหรือยัง เราจำง่ายๆว่าอยู่ในกลางท้องของเราบริเวณแถวๆนั้นประมาณเนี้ยอย่างนี้ไปก่อนนะลูกนะ จะได้ ผ่อนคลายไม่กังวลใจจนเกินไป เอาใจมาอยู่ในกลางท้อง พร้อมกับ กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมา สร้าง มโนภาพว่า กลางท้องของเราตรงนี้นะ มี ดวงแก้วใสๆหรือเพชรสักเม็ดหนึ่งใสๆหรือพระแก้วใสๆอย่างใดอย่างหนึ่งเอาอย่างเดียว เพื่อให้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา ใจของเราก็จะได้ไม่ไปคิดเรื่องอื่น ไม่ออกนอกตัวไม่ฟุ้งซ่าน เราก็ต้องมาสร้างมโนภาพตรงนี้ คือกำหนดนิมิตขึ้นมาสมมุติกันขึ้นมา เป็นดวงใสๆ ใสเหมือนกับเพชรลูกที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย กลมรอบโต โตเท่ากับ แก้วตาของเรา หรือแล้วแต่ เราถนัดเราชอบ ขนาดไหนก็ได้ ให้ใส บริสุทธิ์ อยู่ในกลางท้อง หรือถ้าชอบพระแก้วก็เอาองค์พระ ขนาดใหญ่เล็กก็แล้วแต่ใจเราชอบ มานึกแทนดวงแก้วก็ได้ แต่ถ้านึกองค์พระแล้วเกิดไปเป็นดวงแก้ว ก็ไม่เป็นไร หรือนึกดวงแก้วแล้วกลายเป็นองค์พระ ก็ไม่เป็นไร เพราะวัตถุประสงค์เราต้องการให้ใจมาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ไม่ซัดสายไปที่อื่น เพราะฉะนั้นจะเป็นภาพอะไรในสองอย่างนี้ ได้ทั้งสิ้น กำหนดขึ้นมาอย่างเบาๆสบาย คล้ายกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย คือนึกอย่างธรรมดาธรรมดา ไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไร ชัดได้แค่ไหนเราก็เอาแค่นั้น แต่ต้องสบาย ถ้าไม่สบายก็ต้องปรับให้มันสบาย อย่าไปฝืนทำถ้าหากว่ามันตึงมันเกร็งหรือมันเครียด ต้องสบายแม้ไม่ชัดเจน เพราะเราต้องการให้ใจมาหยุด นิ่งอยู่ในกลางท้องบริเวณฐานที่เจ็ดนี้แหละ ให้ใจกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว ในฐานที่ตั้งดังเดิมของใจและถูกต้องเป็นฐานที่ถูกต้อง แล้วก็สำคัญอย่างยิ่งด้วย นี่คือวัตถุประสงค์ ต้องการให้ใจเนี่ยมันหยุดมันนิ่ง เพราะใจหยุดเราเป็นตัวสำเร็จ ที่จะทำให้ เราเข้าถึงพระ ธรรมกายในตัวหรือถึงพระรัตนตรัยในตัว ซึ่งจะทำให้เรา หลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารได้หรืออย่างน้อย ก็หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมาน ใจสงบสะอาด สว่างบริสุทธิ์เกลี้ยงเกลา ผ่องใส แล้วก็ มีดวงปัญญาเกิดขึ้นทำให้เข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต อย่างน้อยก็ต้องได้กันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็กำหนดนึกอย่างสบาย ต้องจำนะลูกนะตรงเนี้ย ถ้าลำบากลำบากแล้วไม่ใช่แล้วล่ะ ต้องสบายสบาย ตรึกนึกถึงดวงใส หรือพระแก้วใสใส พร้อมกับบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆสบายสม่ำเสมอ ไม่เร็วไม่ช้านัก ให้เสียงคำภาวนาดังออกมาจากกลางท้อง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง จะภาวนากี่ครั้งก็ได้ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง อยู่ภายในกลางท้อง หยุดนิ่ง จนกระทั่งเรามีความรู้สึกไม่อยากจะภาวนา สัมมาอรหังต่อไป อยากหยุดใจนิ่งอย่างนี้นานๆเรื่อยไป ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องหวนกลับมาภาวนาใหม่นะลูกนะ เนี่ย ให้ทำอย่างนี้ง่าย นิดเดียว ทำอย่างง่ายๆสบายๆพอใจมันนิ่งถูกส่วนแล้วเดี๋ยวมันก็จะตกศูนย์กันไป สู่ภายใน แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีดวงธรรมลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆบริสุทธิ์สว่างกว่าดวงแก้วที่เราสมมุติกำหนดเข้าไป มาพร้อมความสุขที่ยิ่งใหญ่ ไม่มีประมาณกายเบาใจเบาเป็นความสุขที่แท้จริง แต่ว่าเป็นเบื้องต้น ของบรมสุขในเบื้องปลาย แล้วก็จะเห็นกายในกายไปตามลำดับ คือจะเห็นเข้าถึงกายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์หยาบละเอียด กายโลภมหยาบละเอียด อรูปพรหมหยาบละเอียด กายธรรมโคตภูหยาบละเอียด หน้าตักย่อนกว่าห้าวานิดหน่อย กายธรรมพระโสดาบันหยาบละเอียดหน้าตักห้าวาสูงห้าวา กายธรรมพระสกิทาคามี หรือพระสกทาคามีหยาบละเอียด หน้าตักสิบวาสูงสิบวา แล้วก็ เข้าถึงกายธรรมพระอนาคามีหน้าตักสิบห้าวา สูงสิบห้าวาทั้งหยาบละเอียด แล้วก็เข้าถึงกายธรรมอรหันต์ หน้าตักยี่สิบวาสูงยี่สิบวา ทั้งหยาบละเอียด หยาบคือมรรคละเอียดคือผล มรรคสี่ผลสี่ก็หมายเอา ตั้งแต่กายธรรมโสดา พระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ หมายเอาตรงนี้ ถ้าพระโสดาหยาบก็เป็นโสดาปัตติมรรค ถ้าพระโสดาบันละเอียดก็หมายถึงโสดาปัตติผลเป็นคู่กันไปอย่างนี้แหละ มรรคสี่ผลสี่ นิพพานหนึ่งก็ไปถึงกายสุดท้าย กายธรรมอรหัตตผลนั่นแหละ จึงจะไปสู่นิพพาน ได้ มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งหมายเอาอย่างนี้ ทั้งหมดมีอยู่ในตัวของเรา อยู่ในกายยาววานาคืบกว้างศอกของเรา แต่ เราแต่เดิมก็ไม่เคยรู้ว่ามี และก็ไม่เคยเฉลียวใจเคยคิดว่ามีอยู่ เรานึกว่าอยู่นอกตัว อยู่ในป่าในเขาห้วยหนองคลองบึงหรืออยู่กับคนนู้นคนนี้ แต่จริงๆแล้วมันอยู่ในตัวเรา พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายพระอริยบุคคลทั้งปวง ท่านก็เข้าถึงมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งในตัว โดยมีจุดเริ่มต้นหยุดกันนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างนี้แหละ แต่วิธีที่จะทำให้หยุดนิ่งเนี่ยมี อยู่หลายวิธี มีกำหนดในวิสุทธิมรรคสี่สิบวิธี แต่ทุกวิธีมุ่งเพื่อให้ใจหยุดใจนิ่ง จับหลักตรงนี้ให้ได้เท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ประคองใจให้หยุดให้ใจนิ่งๆ ให้ใจใสๆ ใจจะหยุดจะนิ่งได้ เราต้องเบื่อหน่าย คนสัตว์สิ่งของเรื่องราวอะไรต่างๆที่มันเป็นไม่เป็นสาระแก่นสารนั่นนะ อย่างแท้จริงอ่ะเบื่อหน่ายอย่างสุดขีดเลย เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นจะเป็นคนก็ดีสัตว์สิ่งของก็ดี ล้วนแต่ ไปสู่จุดสลายทั้งสิ้น มันเสื่อมลงไปทั้งคนก็เสื่อม สัตว์ก็เสื่อมสิ่งของก็เสื่อม ลาภยศสรรเสริญอะไรเสื่อมทั้งนั้น มันไม่คงที่ ล้วนไปสู่จุดสลายทั้งสิ้น เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็เสื่อมไป มันก็เป็นมาอย่างเงี้ย ตลอดระยะเวลาที่เราเกิดกันมาแต่ละครั้ง เราก็จะเจออย่างนี้ทุกครั้ง จึงนับครั้งไม่ถ้วนมันก็อย่างนี้ไม่มีอะไรใหม่ เพราะฉะนั้นเราคลายความผูกพันซะ ในคนในสัตว์ในสิ่งของ แม้แต่กายหยาบของเราก็อาศัยเป็นทางผ่าน เพื่อเข้าไปถึงพระรัตนตรัยในตัว ถ้าเราคิดอย่างนี้ได้ใจมันก็ จะปลอดโปร่ง ปลอดกังวล สงัดจากกามและบาปอกุศลธรรม จะคลายความทะยานอยาก ที่ประกอบไปด้วยความเพลิน ในสิ่งที่ไม่เป็นสาระแก่นสาร สิ่งใหม่ๆจะเป็นคนสัตว์สิ่งของใหม่ๆที่ไม่มีวันสิ้นสุด ไม่มีจุดจบนั่นแหละ และทุกสิ่งก็ล้วนแต่ไปสู่จุดสลายนะ ถ้าเราคลายความผูกพันยึดมั่นถือมั่นสิ่งเหล่านี้ได้ใจก็จะกลับมาสู่ที่ตั้งดั้งเดิมของเราภายใน แต่ถ้าหากเราไม่เคยคิดอย่างนี้เลย หรือไม่เคยใช้ สติปัญญาพิจารณาไปตามความเป็นจริงเหล่านี้นะ มันจะเพลินนะมันจะไม่เบื่อหน่าย เมื่อไม่เบื่อหน่ายมันก็ไม่คลายความกำหนัดยินดีผูกพัน ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราของเรา พอมันไม่คลายเนี่ยมันก็เพลินกันไปอย่างนั้น ไอ้ตอนมันเพลินกับสิ่งที่มีปัญหาเนี่ย มันก็สร้างปัญหาให้เรา ปัญหาคือความทุกข์ทรมานของกายและใจ ไม่มีวันสิ้นสุด แต่ว่าเมื่อเราปลดปล่อยวางสิ่งเหล่านี้ได้ เพราะพิจารณาเห็นทุกข์โทษ จนเบื่อหน่ายอย่างแท้จริงมันก็คลาย พอคลายใจมันก็หลุด จากสิ่งเหล่านั้นมันก็จะกลับเข้ามาสู่ภายใน สู่ที่ตั้งดังเดิม แล้วก็ไม่ปรารถนาอะไรอยากจะหยุดอยากจะนิ่งเฉยๆเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย แต่เดิมก็เป็นปุถุชนเช่นเรานี่แหละ แต่ก็มีดวงปัญญา พิจารณาโดยโยนิโสมนสิการะปัญญา ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นคนสัตว์สิ่งของต้นหมากรากไม้ภูเขาเหล่ากา โลกและจักรวาลอะไรต่างๆล้วนแต่ ผุพังทั้งนั้นต้องไปสู่จุดสลาย มันก็จะคลายตัวเรา ความเป็นหนุ่มเป็นสาวความแข็งแรงความสดชื่นความสวยงาม มันล้วนแต่ไปสู่จุดสลายทั้งหมด บ้านเรือนที่เราอยู่อาศัยมันก็เสื่อมลงไปทุกวัน ลดลา ผู้คน พังหมด ร่างกายเราตั้งแต่ศีรษะถึงพื้นเท้ามันก็พัง ตั้งแต่เส้นผมไล่เรื่อยไปเลยมันผุพังหมด ไปสู่จุดสลาย หมดตั้งแต่ ผิวหนัง ทั้งผมทั้งขนที่อยู่นอกสุดผิวหนัง เลยไปข้างในมันก็เสื่อมไปหมด ยิ่งอายุมากก็ยิ่งเสื่อมชัดเจนขึ้น พอเราเห็นไปตามความเป็นจริงอย่างนี้นะคิดกันจริงๆเลยเพื่อให้เบื่อให้หน่าย ให้คลายกำหนัด ให้มันเห็นความเป็นจริงได้มันก็คลาย พอใจตั้งมั่นได้เดียวมันก็ตกศูนย์เข้าไปเอง แล้วก็จะเห็นไปดังกล่าวเห็นดวงธรรมเห็นกายภายใน กระทั่งถึงพระธรรมกายต่างๆเหล่านั้น กิจที่เรากำลังทำนี้เป็นกรณียกิจนะลูกนะ มันเป็นงานที่แท้จริงของชีวิต ไม่ว่าจะเกิดมากี่ชาติงานแท้จริงมีเพียงแค่นี้ นอกนั้นก็ เป็นงาน ประกอบ เราต้องอาศัยอยู่ชั่วคราว เมื่อร่างกายเป็นอยู่ด้วยปัจจัยสี่ โดยอาหารเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยยารักษาโรค มันเนรมิตไม่ได้มันก็ต้องแสวงหา เราก็จะต้องแสวงหา แต่ก็ต้องรู้จักความพอดี ของชีวิต เพื่อจะได้ไม่เสียเวลามากเกินไป จะได้มีเวลาสำหรับการทำกรณียกิจ คือทำใจหยุดใจนิ่งตรงนี้ แต่ที่เขาเพลินๆกันไปนะ ไปเรื่อยเปื่อย เพราะไม่เคย มาใช้สติปัญญา พินิจพิจารณาเรื่องราวเหล่านี้ และก็ไม่รู้ว่าอะไรคืองานที่แท้จริง อะไรเป็นอกรณียกิจ อะไรเป็นกรณียกิจ เขาก็ว่ากันเรื่อยเปื่อยกันไป แต่เราเนี่ยในฐานะมาเป็นผู้รู้ระดับหนึ่ง ว่าอะไรคือกรณียกิจ อะไรคือ อกรณียกิจ สิ่งที่ควรทำ เรามาถึงณตรงนี้แล้ว เพราะนั้นก็เหลืออยู่แต่ความเพียร กับการทำให้มันถูกหลักวิชา คือสติสบายสม่ำเสมอสังเกต โดยความสมัครใจ นี่เราก็จะสมหวังดังใจสมปรารถนา เมื่อเข้าใจอย่างนี้ดีแล้วต่อจากนี้ไป เราก็จะได้พร้อมใจกัน ฝึกใจให้หยุดนิ่งอยู่ภายใน เช้านี้ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตน